การเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ฟังที่ดีเป็นยังไงได้บ้าง เป็นผู้ฟังที่ดี ทำยังไงให้เขารู้ว่าเราฟังอยู่ หลบตาไหม หลบตาไหมคะ ถ้าใครพูดอะไรไปแล้วหลบตา อ๋อเหรอ เออ เออ ว่ามาสิ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ใช่ไหมคะ เด็กก็ไม่ได้รู้ว่าเราใส่ใจอยู่ ใช่ไหมคะ หรือว่าบางทีก็ เออ อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไม่ได้ยิน หรือว่าพอพูดแล้ว สุดท้ายเราเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่น เออ วันเย็นนี้กินอะไรดีล่ะ ลูกปรึกษามาตั้งเยอะ อ่ะ แล้วเย็นนี้อยากกินอะไร ที่ผ่านมาลูกก็คงจะงงว่า คงไม่ได้ตั้งใจฟังเลยสินะ ใช่ไหมคะ ทีนี้การเป็นผู้ฟังที่ดีได้เนี่ย สบตาไหม ตอบโต้ไหม เราทวนสิ่งที่เขาพูดไหมว่าเขาพูดอะไร เขาอยากสื่อสารอะไร เราเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการบอกไหม เนาะ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เนาะ บางครั้งเราก็ต้องพยายามปรับตัวเอง เข้าหาเขาด้วยว่าเราจะทำยังไงล่ะให้เราเข้าใจเขามากขึ้น ฟังเขาให้เยอะขึ้น เนาะ สิ่งที่ทำได้อีกก็คือเคารพความเป็นส่วนตัวนะคะ เมื่อเขามีความลับ บางทีเราก็อาจจะไม่ต้องถามเซ้าซี้มากเกินไปเนาะ บางอย่างถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ดีล่ะ เราก็แค่สังเกตพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด เนาะ แต่ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยเนาะ ไม่เล่าก็แล้วแต่เนาะ ถ้าอยากเล่าก็ค่อยว่ากันละกัน แต่ว่าดูเขาซึมลง ดูเขาร้องไห้ บางทีเราก็อาจจะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมเขาเนาะ ว่าเราจะช่วยเหลือเขาในตอนไหนได้บ้างนะคะ แสดงความเข้าใจเมื่อเล่าจบเนาะ เป็นการสะท้อนกลับว่าเมื่อสักครู่ที่เขาเล่า เราเข้าใจว่าแบบนี้ถูกไหม ใช่ไหมคะ เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูผลการเรียนตกลงจากครั้งที่แล้วใช่ไหม รู้สึกเสียใจใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เออ มีอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากเล่าให้ฟังอีกไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ไม่เป็นไรนะ แก้ไขได้ ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ได้ เนาะ บางทีเราก็ต้องแสดงความรู้สึกเข้าใจแล้วไว้ใจเขาว่า ถ้าเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ แสดงว่าเขารู้ตัวว่าสิ่งนั้นนะเขายังทำได้ไม่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามองว่ามันไม่ใช่ปัญหา แสดงว่าเขายังไม่ได้ตระหนักว่าการที่คะแนนลดลงอ่ะ มันคือเรื่องที่แย่ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกไม่ดีกับการผลการเรียนที่ตกลง การเรียนที่รู้สึกว่าเขาเรียนได้ไม่ค่อยเข้าใจ แสดงว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าเขายังทำได้ไม่ค่อยดี มีความรู้สึกผิด ในความรู้สึกผิดนั้นแหละ มันจะทำให้เขาอยากพยายามให้ดีขึ้น เนาะ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าทำได้ไม่ดีแล้วก็จะไปตำหนิหรือว่าด่าเขาอย่างเดียว เนาะ แต่เรามาหากันว่า เอ๊ะ แล้วมันเกิดจากอะไรนะ ที่ทำให้เรายังเรียนได้ไม่ดี ลองเพิ่มตรงนี้ไหม หรือว่าหนูเสริมตรงนี้อีกไหม อะไรแบบนี้เนาะ สนับสนุนเขา